ชวบกลับมาพบอีกครั้งนะช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมรอบคันนะครับ Suzuki Swift GL Max Edition นะฮะเพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเลย แล้วก็มาโชว์ที่งาน Big Motor Sale ครั้งแรกด้วยนะครับ กับราคาค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท เพิ่มเติมมาจากตัว จี แอล ห้าพัน บาท แต่คุณได้ชุดแต่งที่ค่อนข้างจัดเต็มมากขึ้น ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจน่าเล่นขนาดไหนทั้งภายนอกภายในนะครับก่อนไปชมกันเนี่ยอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะฮะฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผมอ่านะฮะวันนี้เราจะพามาชมตัว Suzuki Swift นะครับ จี แอล Max Edition นะเป็นตัว Edition ใหม่ที่เขานำรุ่นเริ่มต้นมาฮะมาตกแต่งให้มันดูสปอร์ตแล้วก็น่าใช้งานมากขึ้น โดยราคาค่าตัวเนี่ยเขาเพิ่มไปประมาณ ห้าพัน บาทนะคุณได้ชุดแต่งรอบคัน คุณได้ออปชันที่ดูดีขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ไม่ได้ดูโล้นจนเกินไปสำหรับ Suzuki Swift GL Max Edition คันนี้นะฮะเราไปชมดีไซน์ก่อนแล้วกันว่ารุ่นนี้เพิ่มเติมอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่โดดเด่นนะฮะแล้วก็เห็นภายนอกและชัดเจนเลยคืออะไรคือชุดสติกเกอร์นี่นะครับเขาจะมีสติกเกอร์ติดมาให้รอบคันเลยนะเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังด้วยนะครับจริงๆสีขาวก็สีน้ำเงินบนเวทีใช่ไหมแต่นี้มีสีขาวมาให้ด้วยนะครับถัดลงมาตรงนี้นะฮะก็ยังคงความเป็น Swift ตัวใหม่นะครับตัวฝากระโปรงก็จะดีไซน์กระทัดรัดแบบนี้นะครับเครื่องเดิมนะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นเองแล้วก็ชุดโคมไฟหน้ารุ่นนี้นะครับคือตัว จี แอล นั่นเองและยังเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะฮะไม่ได้มีตัว แอล อี ดี มาให้นะเป็นหลอดไส้อยู่นะทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวเลยแล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะฮะเหมือนน้องเขาตาโตเนี่ยนะยังเน้นความน่ารักอยู่นะในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกนะพลาสติกขึ้นรูปสีดำออกแนวแบบด้านๆหน่อยหนึ่งช่องดักอากาศช่องอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็โลโก้ซูซูกิขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ผมมองว่าเออดูสปอร์ตดีนะครับถัดมาตรงนี้คือสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาให้นะครับตัว จี แอล Max เนี่ยเขาไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะแต่เบ้าเขายังมีนะครับก็คือเบ้าตรงเนี้ยนะไม่ได้เจาะนะแต่เอาง่ายๆคุณไปติดเองข้างนอกก็ได้นะผมมองว่าเขาให้เบ้ามาอย่างเงี้ยคุณไปเจาะนะติดไฟตัดหมอกด้านนอกก็ได้นะฮะและสิ่งที่เพิ่มเติมมาอย่างที่บอกตรงนี้ Daytime Running Light มีมาให้เออมันก็จะทำให้รถยนต์เนี่ยดูดีขึ้นนะ ห้าแสนกว่าบาทคุณได้รถ Eco Car ที่มี Daytime Running Light ตรงนี้ด้วยนะครับชิ้นตรงนี้เพิ่มเติมมาทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นตัวขอบที่เป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้นะรวมไปถึงบริเวณชายด้านล่างนะครับอันนี้ดีไซน์แบบลายรังผึ้งนะแต่เขาไม่ได้เจาะเป็นพลาสติกตันๆนะครับชิ้นตรงนี้เป็นพลาสติกทำสีแบบเงินๆเออมันดูบึกบึนขึ้นนะออกแนวเป็นแบบรถรถ crossover นะนะครับการดีไซน์ต่างๆนะแต่คันนี้ยังเป็น Eco Car อยู่ชิ้นตรงนี้นะครับเชื่อมกันหมดเลยเป็นพลาสติกสีดำด้านๆนะครับก็เดี๋ยวผมลองถอยหน้าตรงให้ดู นะครับหน้าตรงของ Suzuki Swift จี แอล Max Edition ประมาณนี้ เนาะแล้วก็ถัดมานะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวโปร่งซุ้มล้อตรงคิ้วต่างๆก็จะเป็นพลาสติก นะสีดำด้านทั้งหมดก็จะเสริมให้รถยนต์ดูเต็มนะในส่วนของล้อยังเป็นล้อกระทะพร้อมฝาปิดแบบพลาสติก นี่นะคุณซื้อไปคุณก็ไปเปลี่ยนล้อเอานะเป็นล้อที่รัดด้วยยาง หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ประมาณนี้เลยล้อกระทะเนาะ ตามราคาถัดขึ้นมาตรงแก้มตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวด้านข้างนะแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยจะลากตั้งแต่ ชุดโคมไฟหน้าไปจะหลดไฟท้ายเลย นะฮะสิ่งที่เพิ่มเติมมาอีกอย่างคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปชมเสาอากาศแบบ shark fin ก็มีมาให้นะครับตรงนี้ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Swift ก็คือเสา A เขาจะติดสติกเกอร์สีดำด้านๆมาให้ เนาะ ก็จะดูให้รถยนต์เนี่ยดูเหมือนแบบ ตัวหลังคากับตัวถังเนี่ยเขาจะลอยตัวออกจากกันนะครับฝาครอบกระจกมองข้างตรงนี้เพิ่มเติมมาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถแต่ไฟเลี้ยวไม่มีนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาให้แล้วในส่วนของมือจับนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ นะครับแต่พวกระบบ keyless ต่างๆปุ่มกดยังไม่มีนะฮะสติกเกอร์ Max Edition ตรงนี้ติดบริเวณประตูด้านหน้านะครับแล้วก็ชายด้านล่างเนี่ยเป็นพลาสติก สีดำด้านผสมกับตัวเงินด้านๆเหมือนกัน นะโดยรวมผมมองว่าเออก็ดู รถยนต์เขาเต็มขึ้น นะจาก part ชุดแต่งต่างๆนี่ด้านข้างประมาณนี้เนาะเส้นสายก็ยังคงชัดเจนนะครับมีสติกเกอร์มาให้ด้วยแล้วก็เอกลักษณ์ของ Swift ตัวใหม่คือที่เปิดประตูเขาอยู่ตรงนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ นะคุณเปิดตรงนี้ได้เลย นะครับที่เขาดีไซน์ให้เปิดตรงนี้เพราะว่าเขาอยากจะให้รถยนต์เนี่ยดูเป็นรถแบบ สปอร์ตคูเป้สองประตูนะครับทั้งๆที่จริงๆก็คือสี่ประตูนั่นแหละ เนาะ มันจะดูแบบเต็มๆมากขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกรุ่นนี้ตัว จี แอล Max นะครับเพิ่มมา ห้าพัน บาทเนี่ย นะคุณได้เสาอากาศแบบ shark fin สีดำด้านด้วย สปอยเลอร์เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันเพิ่มเติมความเต็มนะครับแล้วก็ไฟเบรกอยู่ที่สามตัวฉีดกระจกนะแต่มีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ตัวไล่ฝ้าต่างๆด้านหลังไม่มีมาให้นะครับไฟท้ายก็จะเป็นดีไซน์ลักษณะแนว C อย่างนี้นะซึ่งตัว แอล อี ดี เวลาเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้าเนี่ยเขาจะเรืองแสงขึ้นมาอย่างนี้นะแต่ไม่ใช่ตัว Full แอล อี ดี สติกเกอร์ตรงนี้ก็จะเสริมมาจากด้านข้างเลยนะครับความเป็น Max Edition ติดมาให้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะอันนี้ Badge Suzuki นะครับแล้วก็ Dual Jet เทคโนโลยีของเครื่องยนต์เขานะครับทางด้านเก๊ะด้านหลังเนี่ย อันนี้ความเป็นรถแฮชแบ็กนะครับมีความอเนกประสงค์มาให้พอสมควร นี้มือจับสองด้านนะครับอันนี้ที่ปลดล็อกแล้วก็ ที่บังสายตาตรงนี้นะครับคุณสามารถแขวนได้นะพอดีอันนี้เขาถอดนะก็แขวนตรงนี้แล้วก็เกี่ยวเชือก เนาะเกี่ยวเชือกตรงนี้เอานะครับความจุนี่ก็ เยอะพอสมควรความเป็นรถแฮชแบ็กนะครับด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็พวกตะขอเกี่ยวต่างๆเป็นพลาสติกเนาะแล้วก็พวกแม่ลงแม่แรงซ่อนอยู่ตรงนี้ ครับด้านหลังลึกพอสมควรเลย เนาะเดี๋ยวปิดก่อนนะเรามาดูสิ่งที่เพิ่มเติมมาสำหรับตัว Max Max Edition นะครับด้านหลังจะประมาณนี้ ผมว่าเต็มขึ้นนะครับ ชิ้นตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาคือ ตัวกันชนด้านล่างนะครับ มีท่อคู่ซ้ายขวาด้วยนะแต่เป็นท่อหลอกนะ เป็นพลาสติกที่หนาพอสมควรก็จะดูบึกบึนขึ้น นะตรงนี้จะเป็นแบบพลาสติกทำสีแบบเงาเงาโครเมียมนิดนึง นะฮะชิ้นตรงนี้ก็ เป็นพลาสติกนะครับสีดำด้านนะรวมไปถึงไฟทับทิมจะยาวแบบนี้เลยที่ผมว่าดูดีคือ diffuser มีมาให้ตรงนี้ด้วย นะก็เต็มมากขึ้นนะเดี๋ยวผมลองถอยตรงๆให้ดู นี่นะครับก็ กับราคา ห้าแสน กว่าผมมองว่าเออดูดีนะคุณแค่ไปเปลี่ยนแค่ล้อเนี่ยจบเลย เห็นปะ สปอร์ตพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัว Suzuki จี แอล Max รุ่นนี้นะครับ อันนี้คือ detail ของรถยนต์นะครับซึ่งผมพูดไปแล้วแหละแต่ถ้าเกิดใครอยากดูอีกก็ pause ดูกันได้ มาในส่วนของภายใน Suzuki Swift นะครับรุ่น จี แอล Max Edition นะครับเป็นรุ่นปรับใหม่นะเพิ่มเติม ห้าพัน บาทเนี่ยได้ชุดแต่งรอบคันแล้วก็ความเต็มมากยิ่งขึ้นภายในจะมีอะไรบ้างน่าเล่นขนาดไหนเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นกันด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะครับที่บังแดดมีกระจกมาให้ตอนหน้านะแต่ไม่มีไฟนะครับไฟพึ่งตรงนี้เอา อันนี้ส่วนคนขับมีไหมคนขับก็มีกระจกเช่นเดียวกันมีมาให้ทั้งคู่เลยนะแต่ไม่มีไฟ นะครับส่วนไฟก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะถัดมานะครับกระจกมองด้านหลังก็จะเป็นแบบ แมนนวลนะไม่ได้ตัดแสงออโต้แต่อย่างใดนะครับแล้วก็ชิ้น part คอนโซลตรงกลางตรงเนี้ยนะครับจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับแต่ดีไซน์ผมมองว่าดูดีนะครับช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นวงกลมอันนี้คือปิดอยู่นะ อันนี้คือเปิดนะดันเอาแล้วก็ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือตัวกันขโมยนะครับชิ้น part ตรงนี้ นะฮะก็เป็นพลาสติกฉลุฉลุก็คือตัว Swift ตัวตัวปกตินั่นแหละนะไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมานะดีไซน์ต่างๆก็จะประมาณนี้ช่องแอร์ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นเหลี่ยมนะครับแล้วก็ขอบก็จะเป็นแบบพลาสติกสีดำๆเนาะชิ้นตรงนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันนะครับเก๊ะด้านหน้าไม่ได้มี soft close เปิดมาโป๊ะอย่างนี้เลย นะครับถัดมาในส่วนของ ระบบ Entertainment นะครับไม่ใช่หน้าจอ touch screen นะครับเป็นชุดเครื่องเสียงนะที่แบบเนี่ยตามตามความคุ้นเคยกันแหละนะครับบิดเปลี่ยนเพลงตรงนี้นะครับอันนี้มีช่อง ซี ดี มาให้ด้วยเออนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Media ต่างๆนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะฮะก็รองรับ ยู เอส บี ด้วยคุณสามารถเสียบเพลงฟัง ยู เอส บี ได้ด้วยผิวสัมผัสต่างๆก็ดูดีเลยเป็นพลาสติกที่ไม่ได้ดูกองแกงนะนะแต่เป็นจอที่แบบเล็กๆประมาณนี้นะมี Memory เอฟ เอ็ม ต่างๆมาให้นะตามแบบฉบับรถยนต์แหละนะทันลงมาระบบปรับอากาศนะครับไม่ใช่ออโต้นะเป็นมือบิด แต่ผิวสัมผัสผมมองว่าไม่ได้ดูกองแกงอยู่ในระดับปานกลางไม่ได้แบบหนามากแล้วก็ไม่ได้กองแกงในส่วนของแรงลมแอร์ตรงนี้นะครับจะเป็นมือบิดตรงนี้เลยนะครับมีมาให้สี่ระดับความเย็นความร้อนต่างๆก็อยู่ด้านนี้ตามความเข้าใจกันเลยนะครับถัดลงมาด้านล่างคุณผู้ชม นะฮะมีตัว power outlet มาให้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ตรงนี้กับ เอ ยู เอ็กซ์ ผมชอบตรงฝาปิดเขาอะดูแข็งแรงดี เนาะแล้วก็ช่องตรงนี้นะครับเป็นแก้ววางของช่องวางแก้วมาให้สองจุดนะฮะแล้วก็คอนโซลตรงเนี้ย เป็นพลาสติก นะครับพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็ทำสีแบบเงินเงินดำดำนะครับหัวเกียร์นะเป็นวัสดุยูรีเทนแหละแต่ก็ตกแต่งด้วยชิ้น piano black นะครับอันนี้เป็นปุ่มสปอร์ต เนาะเกียร์ D เกียร์ L ต่างๆมีมาให้ครบเลยนะถัดมาในส่วนของชุดมาตรวัดนะครับชุดมาตรวัดตรงนี้ก็จะเป็น ดีไซน์ใหม่ของทาง Suzuki เขานะครับเป็นเรืองแสงสีแดงด้วยเป็นเข็มอนาล็อกเนาะแล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเป็นเรืองแสงสีขาวนะครับก็บอกพวก trip A trip B โหมดรถต่างๆนะครับอะไรต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเนี่ยโชว์ตรงนี้ทั้งหมดปรับทริปตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปรับแสงสว่างตรงนี้ได้บิดเอา เนาะแต่พอดีตอนนี้ผมไม่มีกุญแจส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นการแสดงพวกระบบรถต่างๆนะครับไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะฮะโหมดอะไรต่างๆจะโชว์ตรงนี้ทั้งหมดเลย อันนี้ผมมองว่าสปอร์ตดีดีไซน์เนาะแม้ตัวเนื้องานเขาจะเป็นพลาสติกที่เออดูบางไปหน่อยแต่แต่ทางด้านการดีไซน์ผมว่าโอเค นะฮะอันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับแล้วก็พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับ info มี mute มาให้นะครับเป็นสามก้านทรงสปอร์ตท้ายตัดด้วยนะเป็นหนังยูริเทนที่ ไม่ได้แข็งจนเกินไปผมมองว่าเออก็นุ่มๆดี นะแต่ชิ้นตรงนี้จะเป็นพลาสติก ด้านๆหน่อยนึงเนาะประมาณนี้ ก็เป็นรถที่ค่อนข้างแบบน่ารักนะกระชับเลยเนี่ยขับแบบคล่องตัวนะถัดมาด้านขวาคุณผู้ชม พลาสติก นะสีดำด้านๆแล้วก็ตรงนี้ระบบนะครับดับเครื่องยนต์ idling นะฮะ traction control เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านล่างเหมือนเดิม นะครับถัดมาคุณผู้ชมในส่วนของประตูเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูป
โครงสร้างตัวถัง
อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มือจับอันนี้เป็นพลาสติก สีดำเนาะ
น้ำมันได้มากกว่า
แล้วก็บริเวณประตูตรงนี้จะเป็นผ้านะครับก็จะเพิ่มเติมความนุ่มนวลมาให้ที่เท้าของเท้าแขนนะครับแล้วก็ชิ้นตรงเนี้ย นะครับเป็นพลาสติกทำสีขาวนะครับอันนี้ที่ปรับกระจกนี่กระจกนะครับปรับไฟฟ้ามีมาให้ด้วยอยู่ตรงนี้เนาะ นะครับถัดมาตรงนี้นะฮะกระจกเนี่ยลงออโต้ด้านขวาคนขับนะครับแล้วก็ ด้านอื่นจะเป็นไฟฟ้าปกติทั่วไป นะครับก็ที่เข้าใจกันดีที่วางแก้วต่างๆก็ยาวพอสมควร อันนี้คือเอกลักษณ์ความเป็น Suzuki Swift นะตัวถังก็ค่อนข้างน่ารักเลย นะครับถัดมาคุณผู้ชม ระบบเบรกมือตรงนี้นะครับยกขึ้นมาตรงนี้ไม่มีอะไรอันนี้ที่วาง วางขวดวางแก้วนะฮะแล้วก็เบาะนั่งเนี่ย จะเป็นผ้ารุ่นนี้จะเป็นผ้าเนาะแต่ดีไซน์ผมมองว่าค่อนข้างสปอร์ตเลยแต่ตรงนี้จะบางไปนิดนึง นะแต่นั่งสบายนะโดยรวมนั่งสบายนะเป็นปรับมือเป็นผ้าทั้งหมด เนาะประมาณนี้เดี๋ยวจะพาไปชมเบาะโดยสารตอนสองกันต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับไป เมื่อกี้ด้านหน้าพาไปดูแล้วใช่ไหม เรามาดูห้องโดยสารตอน สอง กันก่อนนะครับ ตอนตอนสองนี่ก็เรียกได้ว่าตามแบบฉบับ Suzuki Swift เลยคือห้องโดยสารค่อนข้างโปร่งนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกแล้วก็การดีไซน์เบาะอะไรต่างๆนะผมมองว่าเออนั่งสบายพอสมควรเลย กระจกยังคงเน้นความเป็นเหลี่ยมแบบนี้ ทัศนวิสัยค่อนข้างกว้าง ก็เบาะนั่งเนี่ยนะตัว texture ต่างๆเนี่ยเหมือนตอนหน้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ของเบาะนะฮะรวมไปถึงเนี่ยความเอนที่มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเบาะ หกสิบ สี่สิบ แต่บริเวณที่เท้าแขนตรงนี้ไม่ได้มีที่เท้าแขนมาให้นะครับเขาจะมีที่พนักพิงศีรษะมาให้ สาม จุด เท่ากับว่าคุณนั่งได้ สาม ท่าน รุ่นนี้ตัวไล่ฝ้าหลังไม่มีมาให้นะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยอันนี้ก็ ถือว่า เพียงพอพอสมควรเลยนะครับเนี่ยเห็นป่ะมันมีความเอนมาเล็กๆด้วยนะฮะแล้วก็ความกระชับแรงต่างเนี่ยค่อนข้างโอเค นะครับมีการเอนมาเล็กๆนะครับตามแบบฉบับของ Suzuki Swift นะครับแล้วก็การนั่งโดยสารเนี่ยเบาะผมมองว่า ฟองน้ำเขาหนาดีนะฮะนั่งแล้วสบายดีนะฮะแล้วก็การรับสรีระอะไรต่างๆเนี่ย ดีพอสมควรเลยนะครับไม่ได้แย่นะแล้วก็ที่เท้าแขนเลยนะวางได้จริง ทัศนวิสัยต่างๆ ดูกว้างดูโปร่งดี แต่มือจับแรงต่างไม่มีมาให้นะ มีแค่ คนโดยสารตอนหน้าคนขับก็ไม่มีนะครับหลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะผมเรียกว่าเป็น Suzuki Swift ที่เขาเอารุ่นเริ่มต้นมาเพิ่มอีก ห้าพัน บาท ได้ชุดแต่งรอบคันที่มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับไม่ได้ดูโล้นจนเกินไป แล้วก็ มีออปชันที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับภายในก็เป็นวิทยุปกติ ระบบปรับอากาศก็เป็นปกตินะครับแต่ ทางด้านพวงมาลัยเนี่ย multifunction มีมาให้นะครับระบบ Hill Hold ก็มี เอ บี เอส อี บี ดี Traction Control มีมาให้ครบเลยนะครับรวมไปถึง Airbag มีมาให้คู่หน้า สอง ลูกนะครับลำโพงมีมาให้ สอง จุดเท่านั้นนะครับหลักๆ โดยรวมประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของขุมพลังนะครับ Suzuki Swift รุ่นนี้ก็ยังเป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับสี่สูบ เค สิบสอง เอ็ม นะฮะ แปดสิบหก แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร เกียร์ ซี วี ที นะครับขับเคลื่อนล้อหน้า เติมน้ำมันได้สูงสุดถึง อี ยี่สิบ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยความจุ สามสิบเจ็ด ลิตรนะก็เพียงพอเป็นรถ Eco Car ที่กระชับคล่องตัวคล่องแคล่วพอสมควรเลยนะครับหลักๆ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Suzuki Swift GL Max Edition เพิ่งเปิดตัวแล้วก็โชว์ครั้งแรกด้วยราคาค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเพิ่มเติมมาจากตัวเริ่มต้น ห้าพัน บาท ได้ชุดแต่งรอบคันได้สติ๊กเกอร์นะครับได้ความที่มันเต็มมากขึ้นแค่ด้านหน้าเนี่ยมีไฟ daylight มาให้ผมว่าก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับคุณซื้อไปคุณไปเปลี่ยนล้อนิดนึงจบ นะครับแม้ภายในเนี่ยอาจจะระบบช่วยเหลือความสะดวกสบายอาจจะไม่มากนัก แต่ผมมองว่าถ้าเป็นรถใช้งานก็เพียงพอ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับได้รถ Eco Car ที่ขับเนี่ยพอใช้ได้เลย ต้องบอกว่า Suzuki Swift ตัวใหม่เนี่ยขับ ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับหลักๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับชื่นชอบประการใดมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อย ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมโค้กขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ